เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะสำหรับซีรีส์สุดร้อนแรงฟางเล่นไฟ ซึ่งงานนี้กว่าจะได้แต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยก็ต้องต่อสู้กันมาอย่างหนักทั้งตัวผู้กำกับนักแสดงและก็ทีมงานค่ะ ที่ทุ่มเทกันสุดตัวเลยนะคะ เพื่ออยากจะทำให้ผลงานเรื่องนี้ออกมาดีที่สุดค่ะ
ส่งความเข้มข้นสู่จอฟรีทีวีผ่านไป หก อี พี แล้วสำหรับซีรีส์ดราม่าเข้มข้นฟางเล่นไฟจาก Mono Original ฝีมือการกำกับของผินเกรียงไกรสกุล ผู้กำกับที่ผ่านผลงานมาหลายสิบเรื่อง กำกับมาแล้วทุกแนว แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่พี่ผินให้เป็นเรื่องที่มีฉากเลิฟซีนมากที่สุดเลยค่ะ
ความสนุกนะครับมันแซ่บไปหมดเลยนะครับเป็นเรื่องที่เลิฟซีนเยอะมากรุนแรงมากมากที่สุดตั้งแต่เคยกำกับละครมาแล้วก็มันมีความแซ่บของตัวละครบวกกับตัวรายล้อมต่างๆนะครับก็คิดว่านางเอกคนเดียวต้องเจอกับผู้ชายถึงเจ็ดคนมันทุกตอน
กว่าจะเป็นฟางเล่นไฟออกมาให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ การคัดเลือกนักแสดงในแต่ละคาแรคเตอร์ก็ไม่ง่ายเลยค่ะ แต่ในฐานะผู้กำกับพี่ผินต้องขอยกนิ้วให้มุกพิชนาที่เหมาะสมกับบทเปรี้ยวมากทีเดียวค่ะ
การแสดงของมุกในเรื่องนี้บอกว่าเป็นเปรี้ยวได้เหมาะสมมากเลยนะครับน่าจะหาคนอื่นยากเหมือนกันนึกไม่ออกอยู่นะครับเป็นเปรี้ยวที่ต้องบอกว่าน่าดูมากๆอ่ะ
คุยตอนแรกคือพี่ผินยังคิดว่าอุ้ยจะเล่นได้เหรอคือหนูอ่านบทแล้วก็ก็แรงนะในความคิดหนูแรงแต่แรงในที่นี้ไม่ได้เป็นคนเลวนะเป็นคนแรงแต่ไม่เลวก็กลัวแบบว่าโหถ้าคนดูเห็นเขาจะรักเราหรือเปล่าเขาจะมองว่าหุยเป็นเด็กแบบก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยพอมาถ่ายได้ซีนแรกๆก็รู้สึกว่าเออมันผ่านไปได้แล้วก็มันมันง่ายนะกับการเป็นเปรี้ยวคือเราต้องเข้าใจตัวเขาจริงๆอะ
น้องนีนเก่งมากเล่นเรื่องนี้ออกมาได้เป็นอ้อนได้สนุกมากๆเลยมี power ที่จะฉะกับเปรี้ยวถึงพริกถึงขิงแล้วก็สมน้ำสมเนื้อครับ หมอปลีที่แสดงโดยพี่ไม้วลิตเป็นหมอปลีเลยแหละผมลืมชื่อเขาไปเลยลืมชื่อไม้ไปเลยเนี่ยเชื่อสนิทเลยว่าเขาเป็นหมอปลีเล่นได้เนียนมากเป็นเป็นตัวหมอปลีได้ดีมากแล้วก็เป็นผู้ชายที่มีความรักที่ละมุนละไมมากๆครับ
ติดตามความเข้มข้นของซีรีส์ฟางเล่นไฟได้ทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Mono ยี่สิบเก้า และรับชมย้อนหลังได้ทาง Mono Max ที่เดียวเท่านั้นค่ะ